ขณะที่ในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก็แสดงความเป็นห่วงการเลือกตั้งในเขตกรุงเทพมหานครและพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยบริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศระบุว่าหากใครไปเลือกตั้งไม่ได้ให้แจ้งเหตุกับนายทะเบียนก่อนและหลังวันลงคะแนนเจ็ดวันเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของตัวเองครับ นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ล่าสุดนะครับยังมีบางพื้นที่ที่มีปัญหาทั้งในกรุงเทพมหานครและพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะปัญหาการปิดล้อมหน่วยเลือกตั้ง ทั้งนี้กกต.ได้ประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาคุ้มกันหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศโดยทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจทุกภาคให้ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันโดยยืนยันว่าทุกอย่างจะดำเนินไปตามกฎหมายหากมีอุปสรรคหรือข้อติดขัดในการเลือกตั้งศาลฎีกาหรือศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้ตัดสินครับ สำหรับผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ไม่ได้สามารถแจ้งเหตุได้ภายในเจ็ดวันแต่หากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะเสียสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน ทางนี้การแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์สามารถแจ้งได้ที่นายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นภายใต้เหตุผลอาทิมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลเจ็บป่วยพิการหรือสูงอายุไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เดินทางออกนอกราชอาณาจักรมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรและมีเหตุสุดวิสัยอื่นที่กกต.กำหนดรวมถึงการถูกกลุ่มผู้ชุมนุมปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งด้วย โดยสามารถแจ้งได้ก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันนะครับจนถึงหลังวันเลือกตั้งเจ็ดวันซึ่งสามารถยื่นได้ด้วยตนเองให้บุคคลอื่นไปยื่นแทนหรือส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ครับ